มาดูสักกระดานหนึ่งนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างกองโจรกับมาตรฐานนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอาจารย์ท่านนี้ผมเจอมา ก็หลายตานะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นแพ้มั่งชนะมั่งเสมอมั่งนะฮะ แต่ส่วนมากจะแพ้นะครับ ก็แต่ว่าอาจารย์เขาเล่นดีนะครับ อาจารย์ชอบกองโจรนะฮะคนนี้นะครับ ไปกันเลยครับ แล้วก็ คือไม่อยากให้เขาพุ่งหัวเราก็เลยให้เขาเป็นโจรนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นรูปเสมอนะครับ ตอนนี้เป็นรูปเสมอนะครับ ถ้าเราจะเอาเสมอไวๆก็22ไป18นี่ก็จะเสมอเร็วนะครับ22ไป18เขาก็ต้องหลบนะครับ พอหลบปั๊บเราก็เปิดนะฮะ19 16อันนี้ก็เสมอเร็วนะครับ แต่ขอเล่นแต้มยากนะครับ แต้มที่อาจารย์ดาแนะนำนะครับ ก็คือแต้มนี้นะครับ แต้มนี้นะครับ ออกตรงนี้นะครับ เขาต้องต่ออย่างเดียวนะครับ ต้อง14ไป18อย่างเดียวนะครับ ไปแต้มอื่นนี่บอกเลยแพ้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูครับเขาจะเดินแต้มไหนเขาลองเสี่ยงดูนะครับ ออกฝั่งนี้นะครับ แพ้ทันทีนะครับ อันนี้เป็นแต้มยากนะครับ เดินผิดไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาต้องต่อนะครับ14ไป18นะครับตรงนี้เขาต้องต่อ14ไป18ก็จะเป็นรูปเสมอที่ฝั่งเราจะได้เปรียบนะครับ ฝั่งเขาจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเสมอได้นะครับ แต่ถ้าไม่ต่ออย่างนี้ขึ้นอย่างนี้โอกาสแพ้สูงนะครับ ซึ่งอาจารย์ชุมแพ นะครับ ชุมแพ หินอ่อน และก็อาจารย์ดานี่ เล่นแต้มนี้บ่อยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าแพ้จริงไหมนะครับเขาไม่ต่อ เพิ่งจะมาต่อตอนนี้นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ เสียทรงไปแล้วนะครับ ไปครับ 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 ต่อตอนนี้ไม่ทันแล้วครับแม่เสียเปรียบไปแล้วนะครับเขาเรียกว่าเสียขบวนไปแล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันแพ้นะครับ ต้องต่อ2-2นะครับ เมื่อกี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ มาดูสัก2กระดานนะครับ ก็อาจารย์เขาก็เล่นดีเนาะ 1,900 กว่าๆนะครับ ของเรานี่ 2,000 กว่านิดนึงนะ <laughs> คะแนนเราเยอะกว่านิดนึงเนาะตอนนี้เราเปิดเป็นกองโจรนะครับ ดูว่าเขาจะรับแบบไหนนะครับ เขารับเป็นมาตรฐานเราขึ้นรูปนี้ได้นะครับ14นะครับ ตรงนี้สวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นรูปเสมอนะครับ ต้องไปวัดกันที่ปลายกระดานนะครับ รูปนี้เราเดินอย่างอื่นนี่แพ้หมดนะครับ7ไป11แพ้นะครับ8ไป12แพ้นะ6ไป9ต่อก็แพ้นะครับ1ไป5ก็แพ้นะครับ อย่าไปเดินนะครับ รูปนี้ต้องต่ออย่างเดียวนะครับ ต่อเลยนะครับ แพ้หมดนะครับ อย่าไปเดินรูปอื่นนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาตรงนี้ดูท่าทีเขาก่อนนะครับ ไป อันนี้ก็ขึ้นไปดูท่าทีนะครับ ว่าเขาจะเล่นลูกไหนนะ ถ้า 21 ไป 17 ก็เสมอได้นะครับ 32 ไป 18 ก็เสมอได้ 22 ไป 18 ก็เสมอได้นะครับ เสมอได้หมดนะครับ เขาเดินรูปนี้เราชิดมุมเลยครับชิดกำแพงเลยนะครับก็กินไม่ได้ก็ไม่มีวิธีอื่นนะฮะเขาก็อาจจะต่อได้นะครับ ต่อ 27 ไป 24 ก็ต่อได้นะครับ มันก็ยังเสมออยู่นะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่เขานะครับว่าจะเลือกกันเล่นแบบไหนนะครับมา เขาเดินตรงนี้ก็เปิดทางให้เราเข้าฮอตก็เข้าเลยครับไป รูปนี้เสมอนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เขาต่อเข้าฮอตนะ โอเค สวยงามครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็เดินเข้าฮอตนะเขาก็เดินเข้าฮอตนะวัดกันที่ปลายกระดานอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นรูปเสมอนะครับ เข้าฮอตไป โอเคเขามาตรงนี้แพ้นะครับ ปลายกระดานเขาเสียหนึ่งลูกนะครับแม่ จากที่รูปจะเสมอนะครับ เราแพ้ไปเลยตรงนี้เราเสียบกิน2ได้นะครับ ก็กินฝั่งไหนก็ ฟรีหมดเลยนะครับ เราได้กำไรมาลูกหนึ่งนะฮะลีลานิดนึงนะ ออกมากินเขาก็ยังไม่ไปไหน นะฮะเขายังอยู่ที่เดิมต่อเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค สวยงามครับ มาดูกระดานที่2กันนะครับเพื่อนๆไป เราก็ยังเป็นกองโจรอยู่ดีนะครับโจรทรง5แต้มนะครับ เมื่อกี้เราโจรทรงดาวนะอันนี้โจรทรง5แต้มเปิดก่อนซะด้วยนะครับไปเข้ามุมเรียบร้อยนะครับ จานเดินมาตรงนี้เราขึ้นไป27นะ อันนี้ถูกต้องนะครับตรงนี้ก็ถูกต้องนะครับ ก็เป็นรูปเสมอต้องไปวัดกันปลายกระดานอีกแล้วครับเพื่อนๆไป เข้ามาตรงนี้นะครับ เราทำอย่างอื่นได้ไหมได้นะครับ27ไป24ก็ได้อยู่นะฮะ ก็ถ้าเขาออก10ไป10ไป14ก็โดน3เนาะ <laughs> แต่ว่าผมเลือกเล่นแต้มนี้นะครับแต้มที่เสมอง่ายที่สุดนะฮะ เขาทำอย่างอื่นไม่ดีนะครับทำอย่างอื่นสมมติว่า10ไป14ต่อลงมาก็แพ้นะครับเพราะว่าเราจะเอา27ไป23ต่อ2นะฮะ ซึ่งเขาก็ต้องอุดพออุดปุ๊บ13ขึ้นฮอตเลยนะครับอันนั้นคือแผนของเรานะ แต่ถ้าเขาพุ่งหัวลงมานะครับพุ่งหัวมาอย่างนี้ เล่นแต้มเสี่ยงได้ไหมมันไม่ดีเนาะ23 27ไป23นี่ไม่ดีนะเพราะว่าอาจารย์เขาเล่นเก่งเนาะเขาอ่านเกมออกนะครับ มันจะไม่ค่อยดีนะครับ ปลายกระดานจะเล่นยากนะครับผมแนะนำแต้มนี้เลยนะครับต่อเลยนะครับ33ก็เสมอนะครับ นี่นะ เรียบร้อยนะครับ เขาก็ ตรงนี้ระวังร่มนะครับ <laughs> ระวังร่มผมโดนไปหลายรอบแล้วนะครับเล่นกับพรานหม่องนะ พรานหม่องนี่คะแนน 1,300 <laughs> บ้าจริงๆเลยแต่ว่าเขาคือเป็นที่รู้จักกันนะพรานหม่องนี่คะแนน 1,300 แต่ว่าจริงๆถ้า ID จริงของอาจารย์นี่ก็ประมาณ 2,000 กว่านะครับชื่อพนัทนะฮะ พนัทถ้าเมื่อก่อนก็ติดแรงอยู่อันดับ2อันดับ3อาจารย์พรานหม่องนะครับก็ผมก็โดนร่มหลายหลายทีและอาจารย์ทำนะฮะ ตรงนี้เราก็เข้ากินเลยนะครับนี่ ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ เดี๋ยว ไปวัดกันไปกระดานดีกว่านะครับไป ตรงนี้เราต้องเส้นนะฮะถ้าไม่เส้นเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ไป พอเส้นปุ๊บดูปลายกระดานเขาจะเล่นยังไงเนาะ กินก่อนเลย <laughs> โอเคเขาไม่ให้กินนะฮะเราก็ขึ้นฮอตนะครับ ขึ้นกิน2ได้นะ จริงๆอ่ะขึ้นกิน2ได้นะ แต่ว่าอาจารย์ไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะตรงนี้นะครับ คือเราขึ้นฮอตนะแล้วก็จะต่อฮอตต่อ3ซะด้วยนะครับ แล้วก็เลยต้อง <laughs> เอาตัวนี้มาบังไว้นะครับซึ่งลืมดูว่าหมายเลข3เราก็เป็นฮอตนะกิน3ได้นะครับ หรือเขาจะทำอย่างอื่นก็ต้องเส้นนะ10ไป15ก็คือเส้นตัวหนึ่งก็เสียเปรียบอยู่ดีนะครับเพราะงั้นอาจารย์เขาเลือกอุดไว้นะครับ <laughs> ก็เลยโดนกด3โซเดียมาหอมเรียบร้อยเลยนะครับขอบคุณครับ